สวัสดีทุกๆคนนะคะ เปิดคลิปมาก็คือ ทำขนมปังปิ้งรอคุณสามีเนาะค่ะ เพราะว่าตอนเช้าๆอยู่ วันนี้มีเวลาถ้าวันไหนไม่ได้ไปทำงานนะคะ ภารกิจใส่จะถ่ายให้ดูเนาะ วันนี้ไม่ได้ทำงานก็ถ่ายได้ เพราะว่าไม่ได้เร่งอะนะคะ นี่แหละตอนเช้ามาเลยเตรียมไว้ให้คุณสามี เพราะสามีเพิ่นก็ลุกพร้อมกันน่ะ แต่เขาแต่งตัวที่จะไปทำงานเนาะพี่น้องคะ เพิ่นจะกินขนมปังปิ้ง แล้วก็กาแฟแบบนี้แหละจ้ะ บ้านๆเนาะค่ะ ของคุณย่าเหมือนกัน กับทรายก็กาแฟสามคนเนาะค่ะ น้องเมลีก็จะเป็นดื่มนมทุกเช้าวันละหนึ่งแก้วเนาะพี่น้องจ๋า นั่นแหละภารกิจหลักเลยก็คือต้องทำห่อข้าวให้คุณสามี ห่อข้าวให้ลูกสาว แล้วก็ห่อข้าวไว้ให้คุณย่าด้วย คือถ้าแบบว่าวันออกไปทำงานน่ะนะจ๊ะ ต้องทำเป็นแซนด์วิชไว้ให้คุณย่ากิน แล้วกลับมาค่อยทำเป็นอาหารหลัก แบบว่าเป็นเนื้อ เป็นปลา เป็นอะไรก็ว่าไป แต่ว่ากลางวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแซนด์วิชนะพี่น้อง วันนี้จะเป็นแซนด์วิชไก่นะคะ ถ้าแซนด์วิชไก่บ้านนี้คุณย่าเขาจะพาทำแบบนี้เนาะค่ะ เนื้อไก่แล้วก็เมเนสจ้ะ เมเนสก็คือมายองเนสนั่นแหละพี่น้องขาเนาะ นี่แหละเวลาสามีเขาลงมาเขาก็จะมาทำเองสุกพอดีนะจ๊ะเนาะ เขาก็ใส่เป็นแจมส้มค่ะ แล้วก็เพิ่นก็จะมาทำชา เอากาแฟเอาเองเพิ่นประมาณนี้เนาะพี่น้องคะ ใส่เลยถ่ายให้ทุกๆคนดูว่าบรรยากาศตอนเช้าๆยุ่งขนาดไหนพี่น้องจ๋า นั่นแหละ ก็โดยประมาณเนาะ ตื่นกันก็ประมาณ 7 โมงค่ะ ขนาดไม่ได้เช้ามากเหมือนบ้านอื่นนะ 7 โมงเนาะ น้องเมลีวันนี้บอกมาว่าหนูจะเอาเป็นแซนด์วิชของนูเทลล่าน่ะนะคะพี่น้อง นี่แหละก็คือห่อไปโรงเรียนนะคะ นูเทลล่าหนึ่งแผ่นจ้ะของน้องเมลี แล้วก็มีผลไม้ น้ำดื่มอะไรประมาณนี้ค่ะ น้ำดื่มนี้เราก็จะเตรียมไปจากบ้านนะคะ แล้วทีนี้ไปถึงโรงเรียนถ้าเขาดื่มหมดเขาก็จะมีที่เติมให้เนาะ แต่ว่าจะต้องเป็นขวดของตัวเอง วันนี้น้องเอาองุ่นจ้ะ เอาองุ่น นางก็จะกินองุ่น กินสตรอเบอรี่ แล้วก็กินกล้วย สามอย่างนี่แหละสลับกันนะพี่น้อง นี่ห่อข้าวเมลีเขาก็จะมีไส้กรอก แล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็ขนมเนาะพี่น้อง นี่แหละ ประมาณนี้โดยประมาณนะคะ นี่น้ำที่อังกฤษก็ตามที่เห็นค่ะ เปิดก๊อก เปิดก๊อก <laughs> กินดื่มได้เลยนะคะ พี่น้อง ด้านขวามือเป็นน้ำเย็น ด้านซ้ายมือเป็นน้ำร้อนห้ามดื่มเนาะ น้ำร้อนเอาไว้ล้างถ้วย นี่แหละชุดของน้องเมลีเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะเตรียมเป็นของคุณย่าเนาะ บ้านนี้ถ้าเป็นไก่เมเนสกับไข่เนาะ ไข่เมเนสก็จะเอาไข่ต้มแล้วก็มาทำใส่มายองเนสแบบนี้แหละ เพิ่นจะไม่ใส่อันนั้นนะคะ จะไม่ใส่ผักเนาะ บ้านไหนใส่ผักก็ใส่เข้าไปเนาะ ทาแยมก็ โอ้ ทาเนยก็ทาไป แต่นี่คือสไตล์คุณย่าพาทำนะคะ ลูกชายก็กินแบบคุณย่า อันนี้คือทำให้ไมเคิล เขาจะ ไมเคิลนี่จะสามแผ่นเนาะพี่น้องค่ะ ทำห่อไปกินที่ทำงานจ้ะ เพราะตอนนี้ไมเคิลเขาไม่กินอาหารที่ทำงานแล้ว คือตั้งแต่โควิดนั่นแหละจ้ะ ก็คือปรับใหม่ก็คือไม่กินอาหารที่ทำงานเนาะค่ะ แล้วก็ปรับเวลาทำงานใหม่ โดยที่ระยะการทำงานน้อยลงอะนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ารีบทานข้าวเสร็จก็ทำงานต่อประมาณนี้ไม่ได้ไปนั่งคุยกันเนาะ นี่ก็จะเป็นของคุณย่าค่ะพี่น้องค่ะ คุณย่าก็จะกินแบบเดียวกับไมเคิลในทุกวัน ถ้าไมเคิลกินแซนด์วิชแบบนี้ย่าก็จะกินด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องคะ บ้านทรายก็กินสลับกัน อันนี้ก็จะห่อใส่ฟอยล์ไว้แบบนี้ให้คุณย่าแล้วก็ไปใส่ในตู้เย็นไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าอากาศหนาวเอาอยู่ข้างนอกก็ได้ค่ะ แต่ช่วงนี้อากาศอาจร้อนเนาะ ใส่ตู้เย็นแล้วก็เพิ่นก็จะเก็บกินกับโยเกิร์ตตัวนี้ แล้วก็กินส้ม แล้วก็ขนมให้เพิ่นหาเอา เพิ่นรู้อยู่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ นี่ของไมเคิลจ้ะ นี่ละเป็นแผนกห่อข้าวนี่แหละมันนานค่ะพี่น้องค่ะตอนเช้าเนาะ พวกทรายนี่ก็จะกิน แล้วแต่ถ้าเป็นไข่ต้มก็จะเป็นไข่ต้มแล้วก็เมยองเนสเอาไข่มาบดๆแล้วก็เอามายองเนสใส่ก็จะเป็นแซนด์วิชแบบนี้ หรือก็จะเป็นแฮมแซนด์วิชหรือก็จะเป็นหมูที่เหลือแซนด์วิชอะไรก็ว่าไปค่ะ ของไมค์ก็ประมาณนี้ค่ะ ผลไม้นะคะทรายเน้นผลไม้ให้ไมเคิลนี่แหละสามอย่างนี้กินประจำค่ะ แล้วก็มีขนม แล้วก็ไข่ต้มทรายลืม <laughs> ไข่ต้มวันละฟองนะพี่น้องคะ นี่คือน้ำดื่มเหมือนกันค่ะ ของพ่อไมค์ก็จะเอาไปจากบ้านเนาะถ้าหมดก็ไปดื่มที่ทำงาน ตรงนี้ก็คือเวลาเขานั่งแทรกเตอร์เขาก็ดื่มไปด้วยนะคะ เพิ่นจะดื่มน้ำแบบนี้จ้ะ น้ำผสมน้ำผลไม้จะหวานๆหน่อยเนาะพี่น้องจ้าอากาศร้อนๆดื่มแบบนี้ ตอนเช้านี่แหละส่งกันไปทำงานทุกวันทุกวันแบบนี้แหละจ้าพี่น้องจ้าแถวแถวบ้านทรายอยู่นี่โอเคมากๆค่ะพี่น้องคะไม่วุ่นวายไมเคิลก็ไปทำงานส่งกันไปทำงานทุกวันแบบนี้แหละจ้ะก็มาจัดการตัวเอง ส่วนใหญ่ทรายจะกินกล้วยนะคะ กล้วยวันละ1ลูกเลยตอนเช้านี่ บ้านทรายนี่ขายดีคือกล้วยค่ะ เพราะว่าทรายก็กินบางครั้งไม่ดีก็กินพ่อไมค์ก็กินนะคะ แล้วก็ดื่มกาแฟของทรายนะ แล้วก็อาหารเช้านี่กินได้ทุกอย่างค่ะ เป็นตามเพิ่นน่ะล่ะตามที่คุณย่าพากินคือซีเรียลซีเรียลชนิดนั้นซีเรียลชนิดนู่นนี่นั่นสลับกันไปค่ะ แต่คุณย่าตอนนี้ยังติดอยู่ที่ชอบอยู่ที่ Weetabix Weetabix เหมือนทรายถ่ายให้ดูค่ะ เขาจะทำเป็นก้อนๆ มันก็เป็นซีเรียลเหมือนกันที่ทำมาจากข้าวสาลี แล้วก็มีวิตามิน มีใยอาหารสูงอ่ะนะจ๊ะนี่เขาทำเป็นก้อนแบบนี้พี่น้อง คุณย่าเขาจะใส่น้ำตาลไปนิดนึง แล้วก็ใส่นม ส่วนทรายก็จะเป็นซีเรียลผลไม้รวมค่ะ ตอนนี้ อร่อยดีค่ะ ตัวนี้มันจะมีกล้วย มีแอปเปิลแห้ง มีมะพร้าว มีอะไรรวมๆอะนะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ใส่นมกันไป นี่แหละกินง่ายๆค่ะตอนเช้าเนาะ ขนาดกินไม่ยากนะ ก็ยังนานพี่น้อง เสร็จแล้วจัดการตัวเองเสร็จแล้วทรายก็จะมาจัดยาให้คุณย่าจ้ะ ยาเช้าเนาะพี่น้องคะ ยาเช้า ซึ่งเอาจัดแล้วก็เอาขึ้นไปให้คุณย่า ซึ่งให้คุณย่าน่ะลงมาได้อยู่นะคะพี่น้อง คุณย่าไม่ได้แบบว่าลงมาไม่ได้ แต่ว่าคือเพิ่นไม่อยากลงมา เพราะว่าถ้าตื่นแล้วกว่าจะลงมาเปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเสื้อผ้านี่คุณย่าเขาจะยังไม่ลงบ้านเนาะ กว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ กว่าจะลงมาได้นี่คือช้า ช้ามากๆพี่น้อง ก็เลยแบบว่าสะดวกที่สุดคือพวกทรายเอาไปให้เพิ่นกินเรียบร้อยอยู่ที่ห้องเพิ่น แล้วก็จัดการตัวเองแปรงฟันล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าค่อยลงมาครั้งเดียวน่ะนะพี่น้องคะ นี่คือมันจะง่าย แล้วก็คือป้องกันการแบบว่าตกบันไดอะไรพวกนี้เนาะ น้องมิดีก็ตื่นมาแล้ว นางก็จะกินซีเรียลที่เป็นแท่งๆนะนะจ๊ะ ซีเรียลบาร์เพิ่นเรียกเนาะ แล้วก็นมนี่แหละ ของคุณย่าก็จะเป็นกาแฟนะคะ ดื่มได้นะคะ ผู้สูงอายุก็ดื่มเหมือนคุณย่านี่ดื่มประจำเลยค่ะ ทุกเช้ากาแฟเนาะ ใส่นมสด แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ นี่แหละชุดอาหารเพิ่น วันไหนเมลีเขาตื่นมาแบบนี้ก็ช่วยทรายได้เนาะ เอาไปให้คุณย่าที่ห้องจ้ะ คุณย่าเขาก็จะทำภารกิจเรียบร้อยเหมือนที่ทรายบอกนั่นแหละจ้ะ เพิ่นถึงจะลงบ้านเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ ทีนี้หลังจากนั้นทรายก็จะ น้องมิลีก็จะไปโรงเรียนจ้ะ ถ้าทรายไปทำงาน ทรายก็จะไปทำงานพร้อมกันเลยกับน้องมิลีไปที่ไปโรงเรียนเนาะ แต่วันนี้ไม่ได้ไปทำงานก็จะอาบน้ำให้คุณย่าจ้ะ นี่ก็จะเป็นที่ อันนี้ที่กันลื่นเนาะ ที่ใส่ในอ่างอาบน้ำพี่น้องจ๋า แล้วก็จะมีครีมอาบน้ำคุณย่าจะใช้แบบเป็นของเด็กๆนะคะ เพราะเพิ่นแพ้ง่าย แล้วก็สระผมพี่น้อง หลังจากสระผมทรายก็จะเป่าผมให้เพิ่นเนาะ แล้วก็เอาผ้ามาตาก เสร็จแล้วอาบจากภารกิจอย่างเรียบร้อยก็โดยประมาณ 20 นาทีค่ะ ก็จะเอาผ้ามาตาก ผ้าสีฟ้าๆ คือเอาผ้ารองนั่ง เวลาคุณย่าเขาอาบเสร็จเอามานั่ง แล้วก็ทรายจะได้เช็ดตัวช่วยเพิ่นน่ะนะคะ ผ้าสีแดงๆนี่คือผ้าเช็ดตัวเพิ่น ก็ใช้ประมาณ 3-4 ครั้งถึงซักอะนะจ๊ะ นี่แหละ ก็เอามาตากแดดเอาพี่น้อง วันที่ไม่ได้ไปทำงานทรายจะต้องดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็จะพาทุกคนออกไปซื้อของจ้ะ ไปซื้อของใช้ในครัวเรือนแล้วก็ของกินเนาะค่ะ เดี๋ยวทรายจะขับรถไปห้าง ห้างนี้อยู่ไม่ไกลค่ะพี่น้องคะเดินไปก็ได้แต่ว่าถ้าเราซื้อของเยอะๆจะต้องขับรถไปจ้ะ เนาะเดี๋ยวจะหาบกลับมาจ้ะ <laughs> เพราะว่าเราซื้อเยอะมากๆเพราะว่าอยู่กัน4คนแม่นบ่พี่น้องนั่นแหละก็โดยประมาณซื้อสัปดาห์ละ2ครั้งเนาะ ขับรถไปไม่ไกลค่ะประมาณ5นาทีจากบ้านทรายไปเนาะ นี่ล่ะ ใช้เวลาในการซื้อของประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆขึ้นอยู่กับว่าซื้อเยอะซื้อน้อยเนาะพี่น้องนี่แหละ วันนี้อากาศดีมากๆจ้ะ ชมบรรยากาศทางอังกฤษไปด้วยพี่น้องจ๋าในช่วงเช้า เช้าสายๆหรอกจ้ะ <laughs> สายๆสักหน่อยเนาะนี่แหละไปห้างประจำ ที่ เมืองทรายมีก็ห้างนี่แหละมอริสันที่ทรายไปประจำเนาะพี่น้องอีกห้างหนึ่งห้างอัลดีก็จะไปอีกวันหนึ่งคือไป2ห้างจ้ะ ขับรถมาที่ห้าง เนาะพี่น้องมาคนเดียวค่ะสมัยก่อนมากับคุณย่าเนาะ นี่แหละคือกระเป๋าคู่ใจกระเป๋าช้อปปิ้ง <laughs> ตอนนี้คือภารกิจก็คือคนเดียวตลอดค่ะเพราะย่าเขาก็มาด้วยไม่ได้นอกจากมาแล้วมานั่งรอ อันนี้คือเสร็จแล้วจ้ะ1ชั่วโมงกว่าๆซื้อของกินของใช้เดี๋ยวไปถึงบ้านทรายจะให้ดูว่าเรากินอะไรกันบ้างเนาะพี่น้องนี่แหละจ้าพี่น้องขามาแล้ววันนี้หมดไปประมาณ90กว่าเนาะค่ะเกือบ100ก็ประมาณ 4,500 เนาะจ้ะเราจะซื้อเป็น1สัปดาห์ในห้างนี้จะมีทุกอย่างเนาะค่ะเครื่องของใช้ในบ้านอะไรต่างๆเนาะค่ะแล้วก็อีกหนึ่งห้างเราก็จะไปในวันที่ประมาณวันศุกร์อย่างนี้นะจ้ะวันที่ทรายไม่ได้ทำงานเนาะ ตอนนี้คือห้างประจำที่ซื้อนะคะอันนี้เป็นของใช้ทั่วๆไปจะมีเนาะจะซื้อเป็นบางอาทิตย์ที่เป็นผงซักผ้าที่เป็นอะไรต่างๆอันนี้จะเป็นยาสีฟันคุณย่าแล้วก็ที่ ล้างจาน ผลไม้นะจ๊ะเนาะบ้านทรายขาดไม่ได้ก็คือผลไม้จ้ะน้องเมลีเขาอยากกินราสเบอร์รี่อาทิตย์นี้แล้วก็สตรอเบอรี่นี่คือของเมลี แล้วก็องุ่นเนาะจ๊ะก็ของทรายองุ่นส้มนี่จะเป็นของคุณย่ามีของทุกคนเนาะพี่น้องส้มของคุณย่าอันนี้กล้วยเขาจะขายเป็นกิโลเหมือนที่ทรายพูดให้ฟังนะถูกเนาะค่ะไอ้ที่นี่ ส้มนี้ก็ถูกถุงละ45บาท45บาทก็ได้5ลูกนี้ก็ถือว่าโอเคเพราะมันลดราคาด้วยเนาะอาทิตย์นี้แล้วก็จะมีแอปเปิลค่ะบ้านนี้กินแล้วก็อะโวคาโดของทรายจ้ะอะโวคาโด เนาะพี่น้องนี่ละตามนี่ละ พวกนี้จะเป็นขนมที่กินประจำของคุณย่าก็คือตัวนี้นะคะบิสกิตที่เป็นริสทีค่ะริสทีก็แล้วแต่จะเอายี่ห้อไหนเนาะริสทียี่ห้อนี้ มันจะกรอบๆนะคะเพิ่นจะกินวันละ2แผ่นกับชาเพิ่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นของ ไมเคิลกับเมลีโดยรวมเนาะอันนี้ก็จะใส่ห่อข้าวให้น้องค่ะเป็นขนมที่ใส่ห่อข้าวให้น้องมันจะเป็นมี6แพ็คในนี้เนาะจ้ะกับตัวนี้จ้ะ เนาะแล้วก็ขนมปังบ้านเราขาดไม่ได้ตัวนี้ก็จะเป็นขนมคุณย่านี่ อันนี้จะเป็นแบบอบนะคะ bake อันนี้จะเป็นเหมือนเลบ้านเราเนาะ คุณย่าเขากินรสนี้จ้ะชีสแล้วก็ onion อันนี้จะเป็นของเมลีพอไมก็กินรสไหนก็ได้นะจ๊ะกินกับเมลีกินกับย่า ซื้ออาทิตย์ละนี่แหละจ้ะ4ห่อ เนาะนี่ก็จะเป็นบิสกิตของพ่อไมจะเป็นแบบว่า พวก healthy สักหน่อยนะจ๊ะเนาะ <laughs> สอง ที่ถ่ายให้ดูนะว่าได้อะไรมาบ้างก็ที่กินประจำเลยเนาะค่ะพี่น้องชีสนี่จ้ะชีสก็จะเอามาใส่อาหารการกินต่างๆเนาะแล้วก็น้ำนี่แหละน้ำผลไม้น้ำเอามาผสมน้ำเวลาหน้า เขาจะดื่มเฉพาะหน้าร้อนเนาะจ้ะเนาะบ้านนี้นิยมเป็นแอปเปิลแล้วก็ blackcurrant พี่น้องจ๋า ก็ซอสขาดไม่ได้ที่อังกฤษก็ซอสมะเขือเทศใส่ซื้ออันนี้มาใส่จะมาผัดเส้นกินจ้ะมันก็มีอยู่จ้ะที่เส้นตามห้างที่เราไปซื้อเนาะอันนี้เป็นมาม่าไทยเราเส้นแบบใส แล้วก็แตงขาดไม่ได้จ้ะอันนี้อาหารเช้าเราเอามาเติมเนาะอันนี้จะเป็นคอนเฟลก ที่มีรสเป็นเหมือน honey น้ำผึ้งอะนะจ้ะพี่น้อง อันไหนหมดเราก็ซื้อมาเติมจะเป็นจำพวกผักก็จะขาดไม่ได้คือบรอกโคลีค่ะแล้วก็ถั่วงอกแล้วก็จะเป็นอันนี้ใส่ แซนด์วิชเพิ่นเนี่ยนะจ๊ะใส่แซนด์วิช lettuce แล้วก็จะใส่ก็เอาอันนี้มาด้วย corn ข้าวโพด อันนี้ ลืมนี่เป็นพวกขนมจ้ะที่เป็น มันเป็นแท่งนะจ๊ะที่เขาอัดเป็นแท่งแล้วขาดไม่ได้มาทำอาหารจ้ะหอมหัวใหญ่นี่ก็จะเป็นผลไม้แห้งจ้ะทำขนมหรือไม่ก็กินกับอาหารเช้ามีดีเขาชอบซื้อมาไว้อันนี้คือจะเป็นอาหารพิเศษที่เวลา วันที่ทรายเลิกค่ำเนาะคุณย่าจะได้กินตัวนี้จ้ะเป็น shepherd's pie ก็คือพายของพายแกะนะจ๊ะอันนี้ก็ใส่เตาอบ30 นาทีก็ได้กิน35 นาทีอันนี้จะเป็น sausage roll ของเมลีจ้ะพวกจำพวกเนื้อก็ จะมีหมูจ้ะอาทิตย์นี้กับไก่นะคะแล้วก็เนื้อวัวในช่องแช่แข็งมีแล้วก็เลยไม่ซื้อนะหมูไก่แล้วก็แฮมอันนี้แฮมของคุณย่าจ้ะแฮมตัวนี้อันนี้แฮมของไม้ อันนี้เมลีจ้ะ พิซซ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นสเต็ก พายนะคะอันนี้คือโยเกิร์ตมูสที่คุณย่ากิน นะคะพี่น้องค่ะแล้วก็อันนี้เป็น potato baked potato ก็คือเอามาที่คุณย่าเอามาอบในไมโครเวฟนะจ๊ะพี่น้อง นี่มันกินกับคอสลอจ้ะมันกินกับคอสลอแล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายอันนี้ทอดก็ได้อบก็ได้แบบเล็กเฟรนช์ฟรายน้ำส้มจ้ะน้ำส้มแล้วก็นม3 ขวด 3 กล่องวันนี้นี่แหละจ้ะพี่น้องคะ 4,500 บาทก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ได้1สัปดาห์ แต่ว่าต้องไปซื้อเพิ่มอีกที่ห้างหนึ่งอะนะจ๊ะโดยที่ของพ่อไม้นะจ๊ะเขาจะมีโยเกิร์ตซื้อเพิ่มเห็นไหมมันจะเหลือแค่2ซื้อเพิ่มโยเกิร์ตแล้วก็ซื้ออันนี้ของน้องเมลีนี่จ้ะแล้วก็ซื้อขนมเมลีแล้วก็โยเกิร์ตเมลีเห็นไหม โยเกิร์ตน้องมันเหลืออยู่กล่องนึงเดี๋ยวจะที่แกะต้องซื้อมาเพิ่มจ้ะนี่เห็นไหมอาหารเราก็จะโล่งถ้าเป็นวันที่ไปซื้อของนะพี่น้องค่ะ ซื้อเพิ่มอีกห้างนึงก็อาจจะเนื้ออะไรแล้วก็โยเกิร์ตเนี่ยแหละค่ะโดยประมาณห้างนั้นก็ประมาณ 1,000 บาทไม่เยอะแต่ห้างนี้จะเป็นหลักนะพี่น้องคะนี่แหละเนาะ วันที่ไม่ได้ไปทำงานจะจัดการเรื่องอาหารให้มันครบ ให้มันเรียบร้อยนะจ๊ะ